สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับเลขลาวพัฒนาทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้คุยกันหลังหวยออกเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้บ่มีแนวทางท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสิมาคุยหลังหวยออก เนาะค่ะเนาะ ว่ามีท่านใด เขาแน่ท่านผู้ชม เขาหลายสำนักเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าท่านผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมผู้ใดอยากได้เลขวิ่งเลขหลุดแม่นๆ ปังๆเนาะค่ะเนาะ เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิมาแจ้ง ข่าวอันนี้ละท่านผู้ชมละกะ มาเบิงว่าท่านใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะคือว่า แอดมินหนูน้อยก็อยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แหมท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยอ่าขอกับพ่อแล้วพ่อบ่ให้หนูน้อยว่างทางช่อง YouTube พ่อให้หนูน้อยมาหลายงวดแล้วเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยบ่มีดวงมีโชคมีหมานนำพ่อ พ่อ เอฟ ซี ท่านนี้ เพิ่นให้หนูน้อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วเด้ท่านผู้ชมตั้งแต่พ่อติดตามหนูน้อยมาคันแม่นหนูน้อยมีเงินซื้อหนูน้อยรวยคือพอแล้วท่านผู้ชม เป็นเลขลาวเลขหลุด ค่อนข้างที่จะว่าแม่นๆพ่อบ่ได้ให้หนูน้อยซุงวดเด้อท่านผู้ชม บ่ได้ให้ซุงวดแล้วก็ ถ้างวดใดพ่อให้ก็ มีเขาแน่หลุดแม่แต่ว่า งวดใดพ่อบ่มั่นใจพ่อบ่ให้เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเลขของพ่อนี่ มีที่มานั่นล่ะท่านผู้ชม เขา แน่หลุดแน่คือกันมีเขาไม่หลุดคือกันนะท่านผู้ชมแต่ว่าค่อนข้างที่จะ เขาหลายกว่าหลุดเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลยขอนำพ่อพ่อให้หนูน้อยแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำได้บ่ เพราะว่าบ่ให้ลงทางช่อง YouTube อ่าพ่อบ่มักคอมเมนต์ พ่อสั่งพ่อว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชมพ่อก็เว้าตรงๆถ้า ลง ลงแต่เลขหลุด เลขจับคู่พ่อบ่ให้ลง อ่า เมื่อวานนี้หนูน้อยลักเอาไปว่าง ว่างในกลุ่มหนูน้อยว่างในกลุ่มน้อยท่านผู้ชมหนูน้อยบ่ให้ว่างในกลุ่มใหญ่ หนูน้อยก็ย้านเนาะลักเลขพอไปว่างในกลุ่มน้อยแม่นบ่ ก็มี แม่ เอฟ ซี ได้นำอยู่ท่านผู้ชมหนูน้อยบอกหลุดเก่า อ่างวดก่อนนั้น หนูน้อยก็ได้นำพ่อนี่ล่ะท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่างพ่อบอกว่าให้หลุดแปดแม่นบ่พ่อฝันว่าได้ ได้จับกุ้ง หนูน้อยก็เลยไปตีไปแพร่เอาก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง พ่อให้หนูน้อย หลายงวดเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ให้ทุกงวด งวดใดคันพ่อบ่มั่นใจพ่อบ่ให้เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าย้ำมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อเข้าหลายก็หลุดเลขจับคู่เมื่อวานนี้ ได้สามตัวแตกพ่อให้เลขจับคู่มาเมื่อวานนี้สองคู่ท่านผู้ชม ส่วนมากสิเข้าสองตัวเด้อค่ะเด้อจับคู่ แต่ว่าเน้นรูดได้ตังแน่นอน อ่า สำหรับรูดนะท่านผู้ชมรูดได้ตังแน่นอน เลขเพิ่นสิมาคำๆดอกท่านผู้ชมบางเที่ยก็มาแต่เว้นแต่เว้นอยู่แต่ว่า บ่มั่นใจฟันตอนคำๆท่านผู้ชมตอน ทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งจังซี่นะท่านผู้ชมพ่อลงคลิปบ่ทัน พ่อ หนูน้อยก็เลยว่าหนูน้อยขอไปแบ่งปันทางในกลุ่มได้บ่ ทั้งเลขรูดทั้งเลขจับคู่ได้แต่ว่าบ่ให้ลงทางช่อง YouTube พ่อติดตามหนูน้อยมาโดนล่ะท่านผู้ชมมาเป็นปีแล้วล่ะ พ่อเพิ่นกะ เบิ่งหนูน้อยซุมื้อพ่อเบิ่ง พ่อเพิ่นเบิ่งคลิปหนูน้อยทุกคลิปเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยเว้าหลายบ่ได้ พ่อเพิ่นเบิ่งคลิปหนูน้อยทุกคลิปแต่ว่า คลิปนี้หนูน้อยขอนำพ่อแล้ว เพราะว่าว่างได้แต่เลขรูด แต่ว่าบ่ได้ทุกงวดเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมคลิปนี้มาโซเลกันบ่มีเลขเด้อค่ะเด้อ หนูน้อย เมื่อวานนี้หนูน้อยได้สามตัวแตก สี่สามเก้าท่านผู้ชม ได้น้ำพอนั่นล่ะ หนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อพอที่มาแบ่งปันแอดมินหนูน้อยเพิ่นบ่ให้ไผเด้ท่านผู้ชมเพิ่นให้แต่แอดมินหนูน้อยผู้เดียว เพิ่นว่า เพิ่นบอกหนูน้อยหลายงวดหลายงวดต่อหลายงวดท่านผู้ชม หนูน้อยเอาไปโพสต์ทางเพจนำอยู่เป็นบางงวดหนูน้อยก็บ่กล้าไปโพสต์หลายเพราะว่าหนูน้อยลักเอาเลขเพิ่นไปโพสต์เนาะท่านผู้ชม บัดที่นี้หนูน้อยก็เลยขอนำพ่อละล่ะท่านผู้ชม แต่ว่า เลขจับคู่พ่อบ่ให้วางทางช่อง YouTube พ่อให้วางแต่ในกลุ่มเด้อท่านผู้ชม คันแม่นหนูน้อยมีเงินซื้อคือเพิ่นหนูน้อยก็รวยคือเพิ่นแล้วท่านผู้ชมงวดก่อนเพิ่นได้สี่แสน ทั้งบนทั้งล่าง เพิ่นได้หลักแสนซุงวดนั่นล่ะท่านผู้ชมงวดใดที่เพิ่นมาบอกหนูน้อยเมื่อวานพอได้เจ็ดแสน สองงวดได้เงินเกือบล้าน หนูน้อยก็อ่อนซ่อนเพิ่นหนูน้อยบ่มีบุญนำเพิ่นคือใดบุท่านผู้ชม หนูน้อยก็ยินดีนำพ่อเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่อยากจะได้ กะ กะเข้ากลุ่มเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยให้ฟรีแต่ว่าพ่อบ่ให้วางทาง YouTube มีงวดหนึ่งท่านผู้ชมพ่อเพิ่นให้หนูน้อยมาสี่โตบ่แม่นสี่โตตรงๆเดะแต่ว่าสี่โตมันซับกัน เพิ่นให้งวดนั้นหนึ่งแปดเก้าหกนี่ล่ะท่านผู้ชม เลขออกมา สี่โตตรงๆแม่นบ่ท่านผู้ชมมันอยู่ในนั้นละลาวพัฒนา ป๊าดท่านผู้ชมหนูน้อยเลขออกมาหนูน้อยจนว่า หนูน้อยเป็นหยังคือบ่มีดวงคักแท้ พ่อก็จนว่าเบิดคำสิเว้าแต่ปานนั้นเพิ่นก็พยายามบอกหนูน้อยมาเป็นปีเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าเลขหลุดค่อนข้างที่จะจะแม่นมาก จับคู่มีเข้ามีหลุดเนี่ยบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเน้นหลุดท่านผู้ชมถ้าจับคู่งวดใดพอมั่นใจพอก็จับให้ มันก็มีเลข หลายคู่คือกันได้อท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ค่อยหลายปานใดดอก เน้นหลุดท่านผู้ชม หนูน้อยก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้นำเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานหนูน้อยก็บ่ได้หลายได้ท่านผู้ชม ขนาดพ่อเพิ่นให้หนูน้อยมาแทบทุกงวด เมื่อวานหนูน้อยถือ บ่หลายหนูน้อยก็เอามาเก็งใส่สูตรกับหนูน้อยเนาะ ก็เอามาเก็งใส่กันนั่นล่ะท่านผู้ชมเก็งใส่หมองหันหมองนี้แต่ว่าเลขหลุดเพิ่นแม่นเพิ่นบอกว่าให้หลุดเก้าตัวเดียว เลขหลุดพอบ่หลายท่านผู้ชมงวดก่อนก็บอกว่าให้ฟันหลุดแปดตัวเดียว หนูน้อยบ่ขอหลายดอกหนูน้อยขอก็เพราะว่าหนูน้อยขอหลุดแม่นๆก็พอหนูน้อยก็มาเก็งใส่กับสูตรของหนูน้อยมันบัดชนกันเก้าสามสามเก้า หนูน้อยก็เลยได้สามตัวแตก ก็ได้น้ำพอนั่นล่ะท่านผู้ชม อ่าพูดถึงกับเลขเจ้าของน้ำนั่นล่ะ อ่าผสมกันไปเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยถือเลขสามตัว ท่านผู้ชมบอกแล้วอย่าหัวเราะเด้อ หนูน้อยถือเลขสามตัวสองบาท พอได้หาลอยคูณหาลอยท่านผู้ชม หนูน้อยอยากหัวเจ้าของ หนูน้อยคงสิมีบุญเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม โอ้ยเลขออกมาแล้วหนูน้อยคุยก็พอ หนูน้อยอยากหัวเจ้าของแห้งท่านผู้ชมเงิดบ่แม่นดอกท่านผู้ชมหนูน้อย บ่กล้าลงทุนหลายแหมหนูน้อยก็บ่ค่อยมีทุนหนูน้อยถือกินมาหลายงวดแล้วหนูน้อยถือลาวพัฒนาอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยท่านผู้ชมสามงวดติดแต่ว่าถืองวดละห้าบาท งวดนั้นถือบนล่างก็ได้ตัวละห้าบาทแม่นบ่ท่านผู้ชมงวดก่อนหน้านั้นก็ได้ตัวละห้าบาท หนูน้อยแท่งตัวละห้าบาท ซื้อเลขบ่เกินยี่สิบบาทท่านผู้ชม หนูน้อยอยากหัวเจ้าของแห้ง พ่อเลขออกมาสามตัวโอ้ยหนูน้อยอ่อนซ้อนเพิ่นแห้ง เพิ่นได้ตั้งเจ็ดแสน สองงวดเพิ่นได้ เก้าแสน โอ้ยจักสิว่าจังใดเพิ่นก็ว่าอยากให้หนูน้อยได้เพิ่นจักสิว่าจังใดเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็พยายามบอกหนูน้อยได้ท่านผู้ชมหนูน้อยก็เบิ่งบางงวดหนูน้อยก็บ่ซื้อนำดอกหนูน้อยบ่มัก มันเป็นจังใดบ่ท่านผู้ชมมันเป็นจังใด หนูน้อยก็จน จนงึดเจ้าของอ่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็จนงึดเพิ่นก็ว่าเพิ่นจนงึด เพิ่นว่าบอกอยากให้ได้เป็นหยังคือบ่ซื้อ เมื่อวานเพิ่นบอกให้หนูน้อยสิบคูณสิบหนูน้อยใส่สองบาท หนูน้อยว่าหนูน้อยบ่มีเงินหนูน้อยทุนบ่หลาย หนูน้อยก็มีดวงซ้ำนั่นล่ะท่านผู้ชมค่ะแม่นหนูน้อยซื้อหลายก็บ่ถูกดอก เอาท่านผู้ชมบัดที่นี่ต่อมามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมีสำนักใดเขาแหน่เมื่อวานนี้เขาหลายสำนักอยู่เด้อท่านผู้ชม ท่านใดถูกแน่ท่านผู้ชมยกมือขึ้นหนูน้อยหมานเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยปัง เพราะว่าหนูน้อยถึกสามตัวเด้ สองบาทได้สองพันแล้วก็สองตัวอีกเด้ท่านผู้ชมหลุดเก่า เจาะอีก หนูน้อยส่งบิน เก้าสามตั้งสามรอบ มักเก้าสามท่านผู้ชมคุยก็พอ คุยกันนะเน้นเก้าสามเน้นเก้าสามเพิ่นถือสามตัวห้าร้อยคูณห้าร้อยแล้วก็สองตัวห้าร้อยคูณห้าร้อยโอ้ยเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างไหมท่านผู้ชมสองสี่เพิ่นก็ได้สองสี่เพิ่นมาบอกหนูหน่อยจนจนทุ่มหนึ่ง เพิ่นว่าสายรายงานมาว่าเลขสีมาสองเพิ่นเลยว่าสองสี่หนูหน่อยว่าหนูหน่อยบ่ได้ซื้อแล้วสองสี่หนูหน่อยซื้อแต่เก้าสามซื้อกับแปดสองหนูหน่อยบางสิโอ้ยเพิ่นก็ถือคักถือแหน่อุบาท เลขสายของเพิ่นแม่นท่านผู้ชมเลขสายของเพิ่นมันแม่น บ่แม่นเลขสูตรคำนวณเด้อท่านผู้ชมเป็นเลขลับๆเอาเว้าหลายแล้วพอเพิ่นสิว่าหนูหน่อย พระเทียเพิ่นเข้ามาฟังคลิปนี้ ท่านผู้ชมของปูสังขะ เข้าสี่สองเด้อท่านผู้ชม เข้าสี่สองเลขเด่นมาทั้งสามทั้งสี่เลขวิน ก็เข้าเด้อท่านผู้ชม ปูสังขะ เข้าไปที่สี่สองสองสี่นะคะตามตองวดหนาปูมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูหน่อยลงให้หนูหน่อยคลิปนี้หนูหน่อยมาสรุปก่อนท่านผู้ชมหนูหน่อยดีใจหนูหน่อยได้สามตัว ถือเลขลาวพัฒนาสามตัวสองเทียละเด้ท่านผู้ชม นี่เด้ท่านผู้ชมเมื่อวานหนูหน่อยก็สรุป แนวทาง แม่นอยู่เด้ล่ะท่านผู้ชมหนูหน่อยว่าแปดเก้าศูนย์ จังได้ก็ต้องมาแม่นบ่ท่านผู้ชมมันชนกันตั้งสามสูตรเนาะ สูตรหนูหน่อยไหม แปดเก้าศูนย์จังได้ก็มา เห็นบ่ท่านผู้ชมหนูหน่อยว่าสูตรนี่ขันมันมา มันจับใส่กับอ่าสูตรนี้ได้ดีดีเด้ท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมเก้าสาม อันนี้ก็สาม เข้าไปสี่หาสูตรไม่มาด้วยกัน ผ่านนะคะ หาสูตรนี่ปังเด้อท่านผู้ชมหนูหน่อยว่าแปดสามเก้า บ่แม่นหนูหน่อยว่า แปดสามสองเก้าสามสองเนาะท่านผู้ชม หนูหน่อยก็ มันมันเข้ากันเนาะท่านผู้ชมว่าเลขมันเข้ากัน กับพอ เอฟ ซี มันก็เลยได้โอ้ยเลขเข้ากันปานนั้นก็ยังได้สองบาทเนาะท่านผู้ชมสามตัวตรงๆหนูน้อยว่างหลักร้อยสี่เด้ล่ะท่านผู้ชม พอเพิ่นว่าหลักร้อยเพิ่นมีหกกับสี่เนาะ หลักร้อยหนูน้อยมัน มันมีสองสามสี่มันบ่ท่านผู้ชมมันบัดชนกันว่าที่นี่ สูตรนี่ท่านผู้ชมถ้าท่านใดเอาเมิดก็คงสิหมานสิปังอยู่เนาะค่ะเนาะหนูน้อยว่าอย่าถิ่มสูตรนี่ท่านผู้ชมหนูน้อยของใจ หนูน้อยว่า มันเป็นตาม่าไหมท่านผู้ชม สูตรนี่มันสามตัวแตกเด้ท่านผู้ชมถ้าเฮาวินเอาเมิด บ่แม่นท่านผู้ชมวงผิด โอ้ย เด็กออกหยังก่อนท่านผู้ชมว่านี่ อ่า สี่สามเก้า หนูน้อยว่าแล้วมันสีมามันสีมางวดหน้าตามต่อท่านผู้ชมสูตรนี่ แต่ว่าก็ยังหนักใจอยู่ท่านผู้ชมเลขเด่นบ่หนักใจ หนูน้อยสิหนักใจเลขติดมันสิมาอีกบ่เดียวถ้าเบิ่งถ้ามันชนกันเฮากะ จวดเลยเนาะท่านผู้ชมเนี่ย สูตรนี้เลขเด่น มันเป็นสูตรเดียวกันกับของผู้สังขารนั่นแหละท่านผู้ชมหนูน้อยเฮ็ดไปเฮ็ดมามันบ่ได้สูตรเดียวกันเลขเด่นสูตรนี้หลุดยากเด้อท่านผู้ชม งวดหน้าเฮาตามต่อสูตรนี้ล่ะท่านผู้ชม หนักใจแค่เลขติดเด้อค่ะเด้อ ว่าเลขติดมันสิจับกันได้บ่ สูตรนี้จับกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะเข้าไป เลขติด ถ้าชนกันอีกท่านผู้ชมถ้าชนกันอีกเฮาจวดเลยท่านผู้ชมงวดหน้า ของอาจารย์ต้อยนำโชค เข่าอยู่เด้อค่ะเด้อของอาจารย์ต้อยนำโชคเข้าไปที่เก้าสามนะคะเลขวิน อาจารย์จับคู่ว่าเขานะคะเนาะจับหอดแค่เก้าสองอาจารย์บ่จับเก้าสามเกือบแม่นสามตัวแตก เข้าวินเก้าสามผ่านนะคะ เข้าหลายสำนักเด้อท่านผู้ชม ของพ่อกมสิบท่านผู้ชมของพ่อกมสิบงวดนี้ น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชมหลุด แต่ว่าเลขบ่มานำกัน ผ่านเด้อท่านผู้ชมเลขไม่มาด้วยกันผ่านนะคะ ต่อมาหลักลอยหนูน้อย เอ้าหลักลอยหนูน้อยคือเดินดีท่านผู้ชม หลักร้อยเข้าไปที่เด่นสี่นะคะ หลักร้อยหนูน้อยเดิน ติดกันจักงวดละท่านผู้ชมสองงวดติดบ่ ตามต่อนะคะเนาะท่านใดเฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดเองได้เลยเด้อค่ะเด้อหลักร้อยไม่เขาไม่รู้ท่านผู้ชม ตามทางสถิติแล้วก็เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ มีวิธีทำให้นำท่านผู้ชมอาท่านใดเฮ็ดเป็นแล้ว เฮ็ดก่อนได้เลยท่านผู้ชม ของพ่อจอยพ่อจอยท่านผู้ชม ของพ่อจอยดับเอาอยู่นะคะเนาะ ดับเอาอยู่ เลขเด่น นะคะเข้าจับคู่สองสี่เข้านะคะ เห็นบ่ท่านผู้ชมพอจอยเพิ่นบ่พาเฮาหลุดดูดอก เพิ่นกับมีข่าวแน่หลุดแน่เพิ่นบ่พาเฮาหลุดดูดอกท่านผู้ชมท่านใดที่ตาม ก็ได้ประจำล่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ตามบ่ทิมบ่ปา ถามว่าหนูน้อยตามสำนักใดหนูน้อยเอาเลขหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยกับบนนี้เลขหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม ของแม่นางของแม่นางกับเขาเด้อค่ะเด้อ เข้าทุกสำนักเด้อท่านผู้ชมอ่าบ่เข้าแต่พอกมสิบ พอกมสิบ เพิ่นดับผ่านเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าจับกูบ่เข้าเนาะค่ะเนาะวันหน้าตามตัวคือเก่าเด้อท่านผู้ชม เลขวิ่งรูด เข้าไปที่เด่นสอง จับคู่บ่เข้า แม่นางเขาวินเด้อท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แม่นางเขาวินเด้อท่านผู้ชมเลขติดมาอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม เข้าไปที่เก้า อ่ะท่านผู้ชมตามตองวัดหนาเนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยขอขอบคุณแนวทาง รับพัฒนาทุกเซียนเด้อค่ะเด้องวดนี้ ประสบความสำเร็จนะคะเนาะประสบความสำเร็จหลายท่านท่านผู้ชม พ่อจอย หลักร้อย พ่อกมสิบดับเอาอยู่ อาจารย์ต้อยเข้าวินของแอดหน่อยสูตรนี้หลุดเด้อท่านผู้ชมเขาแต่เหล็กติด สูตรนี้ ผ่านนะคะสามตัวแตก สูตรนี้ผ่านนะคะ สองตัวแตก อ่าปูสังขะ สองตัวแตกนะคะ แม่นางสองตัวแตกเอาสำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อ งวดนี้กะเฮงๆปังๆมันมัน ยกกลุ่มยกช่องทางช่อง YouTube นะคะเนาะ มานบ่ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube มานบ่ หนูหน่อยว่าน่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชมหนูหน่อยกะ กะย่ำคักอยู่แม่ท่านผู้ชมสูตร สูตรอันจับคู่นั่นแม่ท่านผู้ชมหมานบ่น้อท่านผู้ชมผาดอยู่บ่ท่านผู้ชม หนูหน่อยว่าให้เอาเมดเนี่ยอย่าถิ่มอ่าชุดนี้หนูหน่อยว่ามันเป็นตามา แม่ท่านผู้ชมสามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เลขมันเป็นตามาหนูหน่อยว่าของใจ หนูหน่อยว่าแปดกับเก้ากับศูนย์น่ะมันต้องมาตัวหนึ่งเลขมันชนกันขนาดนั้นเนาะท่านผู้ชม ย่ำเลขเขาก็ให้โมแน่เด้อท่านผู้ชมย่ำได้บ่เขาก็มิดซิลี คือจังหยังนี่ตัวท่านผู้ชม ยามใดเลขเฮาเข้าเฮาก็ได้โอกาสเฮาก็โม้เนาะค่ะเนาะเฮาก็เว้าแหน่จักหน่อยคันเลขว่าเขาก็เงียบแน่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่มีแนวทางตัวเลขท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแอดมินหนูน้อยสิได้มีกำลังแรงใจลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อหาแนวทางเด็ดๆแม่นๆมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ส่วนท่านใดที่อยากจะได้เลขรูดแม่นๆหนูน้อยขอก็พอแล้วเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มท่านผู้ชม เลขรูดบางเทื่อก็สิได้ค่ำบางเทื่อก็ได้แต่เช้าก็แล้วแต่ โอกาสเนาะท่านผู้ชมก็บ่ได้ ตรงเป๊ะๆเสมอไป ติดอ่าติดตามทุกช่องทางกับบ่น่าพลาดดอกนะท่านผู้ชมทาง หนูน้อยแฟนเพจ ทาง YouTube แล้วก็ทางกลุ่ม ไลน์ เดี๋ยวหนูน้อยลงในกลุ่ม ไลน์ให้บ่ให้พลาดเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าหนูน้อยขออนุญาตพ่อมาแล้วที่หนูน้อยบ่ลงให้หนูน้อย กะ ย่านเลขเพิ่นหลุดเพราะว่าหนูน้อยบ่ได้ขออนุญาตเพิ่น บัดที่นี้หนูน้อยก็เว้าได้เต็มปากแล้วหนูน้อยขออนุญาตพ่อเพิ่นแล้วท่านผู้ชม ท่านใดอยากได้เลขรูดแม่นๆเนาะค่ะเนาะก็ เข้ากลุ่ม รอเอาในกลุ่มท่านผู้ชม ย้ำเด้อท่านผู้ชม เลขรูดก็บ่ได้เข้าสู่งวดเด้แล้วก็บ่ได้สู่งวดท่านผู้ชมงวดใดได้ก็ลงให้งวดใดบ่ได้บ่ลงให้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าพ่อบ่ได้บอกหนูน้อยซุมื้อเด้ท่านผู้ชมงวดใดเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นก็บ่บอกงวดใดเพิ่นมั่นใจ เพิ่นจังบอกเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าหนูน้อยสิสรุปรัฐบาลไทยให้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้รุ่นรัฐบาลไทยเด้ท่านผู้ชม จังใดก็ขอให้เฮงๆปังๆมันๆเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ